ในสมาธินั้นเพียงแต่ว่าข่มกิเลส ลงไปอย่าให้มันมีกำลังกล้าเกินประมาณ เมื่อกิเลสมันสงบตัวลงไปได้แล้ววันนี้ใช้ปัญญาค้นหาตัวมันบัดนี้ ค้นหารากเหง้าของมันบัดนี้ รากของกิเลสเหล่านี้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ อย่างนี้นะ เมื่อเพ่งพิจารณาไปมันก็มันก็รู้ได้มันก็เห็นได้ รากของกิเลสเหล่านี้มันอยู่ที่จิตใจมายึดถือขันธ์ห้านี่ ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาอ่ะนี่ รากของกิเลสนั้นมันอยู่ตรงนี้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ สอนใจให้ปลงให้วางขันธ์ห้านี้ลงไป อย่าให้มันสำคัญว่าเป็นเราเป็นของของเรา อย่าไปหวงมัน เอาใครจะด่าก็ยอมให้ด่า ใครจะสรรเสริญก็ยอมให้สรรเสริญ